สวัสดีครับ ผม Golf Free Man ครับ
แนนซี่แนนซีเนลค่ะ
ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง Golf Free Man นะครับ วันนี้เรามาดูดวงความรักของชาวราศีมังกรนะครับสำหรับคนมีคู่นะครับ ในเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เรามาดูกันครับว่าสถานการณ์ความรักของชาวราศีมังกรคนมีคู่เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ และเราจะมีทางเลือกให้สองทางนะครับ ชาวมังกรสามารถนำไปปรับใช้นะครับ ให้สถานการณ์ความรักของท่านนั้นดียิ่งขึ้นได้นะครับ ภาพรวมความรักของชาวราศีมังกรคนมีคู่เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
มาดูที่ไพ่ใบแรกนะคะ ที่เราจับได้เนี่ยเป็น The Magician นะคะ เขาบอกว่าคุณเนี่ยมองคนรักเปลี่ยนไปนะคะ ในเดือนนี้ คุณรู้สึกว่า รู้สึกว่าคุณเนี่ยจะเริ่มใช้เล่ห์เหลี่ยมกับเขาแล้ว แบบบางทีคนรักทำอะไรให้ไม่พอใจนะคะ คุณมองแบบเขาแย่ไปหมดทุกอย่างเลย
อืมอืมมีความคิดลบๆประมาณนี้
อืม มีความคิดลบๆกับคนคนรักของคุณ
มันมันเป็นขั้นที่ก็สูงเหมือนกันนะ ความคิดในแง่ลบเนี่ยมันก็สูงละ
อืม อืม
ไม่ค่อยไม่ค่อยจะดีละ
คือไม่รู้ว่าอดีตเนี่ยเกิดอะไรขึ้นแล้วมันสะสมสะสมจนคุณเนี่ยมองเขาเปลี่ยนไปเลยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ
อืม อืมอืม มองเปลี่ยนไป
แต่ว่ามันขึ้นเกณฑ์มาอย่างเงี้ยว่าคุณคุณเริ่มมองคนรักไม่ดีแล้ว
มองในมุมหนึ่งเริ่มแบบเริ่มแบบสังเกตแอบสังเกตนู่นนี่อะไรเงี้ย
อืม
คือเริ่มไม่ไว้ใจกันแล้วอารมณ์ทำนองนั้น
ใช่เออเริ่มไม่ไว้ใจกัน
เริ่มไม่ไว้ใจกันแล้วเนี่ยมันดูเกมไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
อืม
แล้วก็มาในระดับที่สูงด้วยเหมือนกัน
อืม
เพราะนั้นต้องบอกว่าชาวมังกรคนมีคู่นะครับ ตอนนี้ยังไม่ค่อยดีนะสถานการณ์
อืม
แต่เดี๋ยวเราจะหาแนวทางการแก้มาให้นะครับ ซึ่งก็ซึ่งก็ไม่ได้ยากอะไร
อืม
และถ้าเอาสองแนวทางนี้ไปปรับใช้นะครับ ก็ชาวมังกรคนมีคู่สถานการณ์ก็จะดีขึ้นนะครับ
อืม
มาดูกันครับว่าทางเลือกแรกเป็นอย่างไรนะครับ ทางเลือกแรกเนี่ยขึ้นไพ่เดสด้วย
อืม
มันถึงเวลาที่เราต้องมองใหม่ จริงๆแล้วเนี่ยคู่ของเราก็ไม่ได้ไม่ได้แย่ขนาดนั้น
อืม เขาไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่ว่าเหมือนเราไปมองข้อข้อบกพร่องของเขา
ไม่ได้แย่ขนาดนั้น
ทีละนิดทีละนิดบ่อยเข้าจนมันทำให้เราเนี่ยมองเขาแย่ๆไปนะคะ
อืม สะสมไง
ใช่
มันสะสมจริงๆแล้วเขามีเหตุผลของเขาเขามีเขามีเรื่องของเขาที่ที่โอเคอาจจะไม่ได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้สื่อสารกันดีพอ
อืม อืม
เพราะนั้นเนี่ยไพ่นี้บอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปไม่ดีนะ ต้องเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนความคิดที่มีกับเขาใหม่ เพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าเรายังไม่เปลี่ยนมันจะเหมือนมีกำแพงกั้นแหละ
อืม
ในขั้นนี้ถ้ายังถ้าชาวราศีมังกรเนี่ยยังยังไม่ปรับเปลี่ยนความคิดนะครับ เกี่ยวกับคู่รักของเรานะครับ มันจะมันจะมีกำแพงสูงขึ้นมากั้นทันที
อืม
แล้วทีนี้เราเราเหมือนเราจะห่างจากเขาไปเลย
ใช่ ก็จะเริ่มห่างกันออกไปโดยที่
จากที่
ไม่รู้เหตุผล
จากที่ว่าเกณฑ์ก่อนหน้านี้มันก็เริ่มห่างๆแล้วไงเริ่มมองไม่ดีแล้ว
อืม
คราวนี้จะกลายเป็นมีกำแพงตั้งเลย
อืม
ตั้งตั้งแน่นเลยคราวนี้ ก็คือมันก็แยกฝั่งกันแหละ อย่างนี้ก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นเราต้องคิดใหม่ไพ่แนวทางที่หนึ่งบอกแล้วว่า death เลยนะฮะ ปรับใหม่ death ไม่ได้ไม่ได้แปลว่าตายแล้วไม่ใช่อย่างนั้นแต่คือเราจะต้องให้ไอ้ความคิดเก่าๆเราตายไป
อืม อืม
สิ่งที่เรามองไม่ดีกับคู่เราเรามันต้องตายไป ถ้าเขาเป็นคนรักเราอะใช่ไหมเราก็ต้องมองเขาให้ดีๆ
อืม
แต่ถ้าเรามองไม่ดีโดยมองดีไม่ได้เราต้องไปคุยกับเขาใช่ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นต้องปรับจูนกัน แต่คืออย่างน้อยเขาเป็นคนรักเราก็ต้องมองว่าเออเขาเขาก็ต้องมีเหตุผลของเขาใช่ไหมถ้าเรามองคนรักของเราไม่ดีเราก็ไม่ดีไปด้วยใช่ไหมครับ
อืม
มันต้องให้สิ่งเหล่านี้ตายไป ความคิดที่ไม่ดีกับคู่รักเราตายไป เพื่อที่ว่าจะได้กำแพงที่มันกั้นระหว่าง เราสองคนเนี่ยในเดือนหน้าเนี่ยมันจะได้ลดลงเออลงมาไม่งั้นมันมีเกณฑ์นะ
พังทลายลงอืม
มันมีเกณฑ์ว่าจะเป็นกำแพงสูงตั้งขึ้นมาแล้วเขาเนี่ยจะจะกลายเป็นว่าเข้าไม่ถึงกันแล้วคราวนี้
อืม
กลายเป็นว่ายิ่งห่างเข้าไปอีกอย่างเงี้ยไม่ดี่นะครับถ้าเรื่องที่หนึ่งบอกแล้วว่าถ้าจะช่วยลดกำแพงลงเนี่ย
ใช ต้องเปลี่ยนความคิดใหม่เลย
แนวคิดใหม่จริงๆแล้ว เขามีเหตุผลของเขา
อืม
ลองลองไปคุยกันนะครับอะไรที่
อืม
อะไรที่
ที่เราไม่ถูกใจ
เอ่อลองสื่อสารกันดีๆสื่อสารกันด้วยความเข้าใจใจเย็นๆ
อะไรเงี้ย
เผื่อว่าจะเกิดอะไรขึ้นเกิดเกิดอะไรดีๆขึ้นมาได้นะครับ ทางเลือกที่สองหากว่าสถานการณ์คุมไม่ได้จริงๆคุยก็แล้วอะไรก็แล้วคืออย่างที่บอกเราเราไม่เข้าใจความสัมพันธ์ของของท่านผู้ชม
อืม อืม
อาจจะมีเรื่องราวมากกว่านั้น
ใช่
แล้วหากชาวราศีมังกรมองว่าก็มีการปรับนู่นปรับนี่แล้วคุยกันแล้วก็ยังไม่เข้าใจอีกยังควบคุมอะไรไม่ได้อีกเนี่ย
ก็ยังไม่เข้าใจกันอยู่ดี อืม
แนวทางเรื่องที่สองมันก็มีเกณฑ์เหมือนกันว่าถ้าควบคุมอะไรไม่ได้ เราก็ต้องอยู่นิ่งๆแหละ
อืม
ก็คือไม่ต้องทำอะไร ถ้าควบคุมไม่ได้ต้องอยู่เฉยๆสมมติคุยกันก็แล้วยังไม่ได้อีกแล้วพยายามจะไปคุยต่อ
อืม
พยายามจะไปเคลียร์อะไรเงี้ยอย่างนี้เดี๋ยวมันจะมีปัญมันจะเริ่ม เดี๋ยวมันจะมีความเข้มข้นมากขึ้นไปอีก
เดี๋ยวมันจะได้ไฟกัน
เดี๋ยวมันจะได้ไฟกันทีนี้เพราะตอนนี้ยังอยู่แค่ความคิดอยู่ใช่ไหมยังไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเกิดมันไปไฟกันอย่างอื่นอย่างเงี้ยจะไม่ดีนะครับ
อืม อืม อืม
แล้วมันมีเกณฑ์ว่าเราจะควบคุมไม่ได้ไพ่ก็เลยขึ้นมาบอกว่าถ้าควบคุมไม่ได้
อืม
ให้เราอยู่เฉยๆเลย
อืม
จากที่ว่าเราพยายามทำพยายามแก้พยายามปรับพยายามจูนอะไรเงี้ยเพื่อให้ความรักออกมาดีนะ เราต้องอยู่เฉยๆแล้ว นิ่งๆแล้ว รอรอให้สถานการณ์มันค่อยๆเย็นลง เราค่อยว่ากันใหม่ เราค่อยปรับจูนกันใหม่ เพราะนั้นถ้ายังไม่เย็นแล้วคุมไม่ได้แล้วพยายามจะให้จบตอนนั้นเนี่ย บางทีอาจจะแย่ขึ้นได้
อืม
อาจอาจจะแย่ลงได้นะครับ ไพ่บอกมาแล้วว่าทางเลือกที่หนึ่งลดความคิดตรงนั้นลงก็คือเหมือนเป็นทางเลือกแรกก่อนเลย
อืม
ลดลดลดความคิดลบๆกับคนรักเราก่อนเพื่อให้เราซอฟลงก่อน
อืมเปลี่ยนใช่เป็นความคิดใหม่
ให้ใจเราซอฟลง
อืม
เย็นลงเย็นลงพอเย็นลงได้ปุ๊บสถานการณ์ยังไม่ดีเราจะได้เราจะได้นิ่งได้เพราะถ้าใจเรายังเย็นไม่ได้แล้วจะไปนิ่งในสถานการณ์ที่คุมไม่ได้อีกเงี้ย
อืม
เราก็จะยิ่งนิ่งไม่ไหว เพราะฉะนั้นมันเริ่มจากเปลี่ยนความคิดก่อนเพื่อให้ใจเราซอฟต์ลงนะครับ ให้ความคิดเราซอฟต์ลงเสร็จปุ๊บควบคุมไม่ได้สถานการณ์ยังควบคุมไม่ได้อีกก็จะได้อยู่นิ่งๆได้จริงๆ
อืม
เพื่อให้ไอ้ช่วงที่ไม่ดีมันค่อยๆผ่านไปแล้วเดี๋ยวช่วงที่ดีมันหมุนกลับมาเอง ช่วงที่เขาพร้อมจะคุยช่วงที่ช่วงที่อารมณ์ดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ของเราด้วยของเขาด้วยมันจะได้หมุนกลับมาใหม่ ทีนี้พอหมุนกลับมาใหม่แล้วค่อยมาคุยกันก็ยังไม่สายนะครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นนะเพราะว่ามันมีเรื่องของความคิดเข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องใช้เรื่องของความรู้สึกเข้ามาด้วยนะครับ
อืม
สงบสงบภายในให้ให้ได้นะลดลดความคิดไม่ดีกับเขาลงมันจะได้เบาลง
อืม
แล้วเราจะได้นิ่งได้ในช่วงที่มันควบคุมไม่ได้นะครับ ก็จะช่วยให้สถานการณ์ที่มีเกณฑ์ว่าจะไม่ค่อยสู้ดีนะครับสำหรับชาวมังกรนะคนมีคู่สถานการณ์จะได้ผ่อนลง
อืม
จะได้ดียิ่งขึ้นและเราจะได้มองคนรักในมุมใหม่ๆได้มากขึ้นนะครับ และนี่ก็คือภาพรวมความรักของชาวราศีมังกรนะครับคนมีคู่ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ
หากชื่นชอบคลิปของเรานะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
สำหรับคนโสดต้องรบกวนขอดูเป็นส่วนตัวนะครับ
อืม
เพราะว่าคลิปนี้เรามอบให้กับคนมีคู่โดยเฉพาะนะครับผม
ใช่เพราะว่าคนมีคู่เดือนนี้เข้มข้นมาก
เข้มข้นเข้มข้น สำหรับวันนี้ผม Golf Free Man ครับ
และแนนซี่แนนซีเนล
ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ